อาจารย์ครับอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องของมุสลิมะห์ครับออกไปธุระ ได้เวลาละหมาดแต่ไม่มีตะละกงครับอาจารย์อย่างนี้ทำอย่างไร คือให้ละหมาดโดยไม่ต้องมีตะละกงหรือให้กลับบ้านแล้วมาละหมาดแบบมีตะละกงอาจารย์แนะนำด้วยค่ะอืมมุสลิมะห์
ก็ ถ้าพี่น้องละหมาดแล้วต้องมีตะละกงก็ไปไหนก็พาตะละกงไปด้วย
อืม
พี่น้องพี่น้องบอกจะต้องใช้ตะละกงแต่ไปไหนไม่พาตะละกงก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้แหละ
อืม
นะคือบางคนเนี่ยเขาเขาเขาผูกพันกับตะละกง
อ่าใช่
อะไรก็ต้องเป็นตะละกงนะครับบางทีเนี่ยแต่งตัวเป็นไฮโซเลยแต่เวลามาต้อง
ครับ ต้องใส่ตะละกง
ต้องต้องใส่ตะละกงไม่งั้นสาวไม่ใช่ชุดละหมาด
อ่า
ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ชุดละหมาด
ชุดชุดละหมาดเขาก็ต้องเป็นผ้าภาษาโรงชั้นล่างแล้วก็จะข้างบนก็เป็นตะละกงสวม
ผ้าสาโรง
<coughs> ก็เป็นค่านิยมที่มันไม่ถึงกับผิดอะไรแต่ว่าเวลามันจะไปใช้ในบางสถานการณ์บางโอกาสมันอาจจะใช้ไม่ได้
ครับ อืม
ในอย่างเคสของพี่น้องเนี่ยไปธุระข้างนอกตอนไปข้างนอกแล้วก็ สวมชุดไปปกติแต่เวลาจะละหมาดอ้าวตะละกงไม่มีก็เลยเป็นเหตุทำให้หลายคนก็งั้นยังละหมาดไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ชุดละหมาดก็ไม่ได้ละหมาด
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวกลับมาบ้านค่อยก็มาละหมาดทีเดียวมารวม
มารวม ไม่ว่ากัน <coughs>
นะบางคนก็เข่งเรื่องละหมาดแต่ตะละกงไม่มีก็ละหมาดทั้งอย่างนั้น บางทีละหมาดตั้งแต่แขนโผล่บ้างอะไรโผล่
ครับ อืม
นะครับอะไรแบบเนี้ย <coughs> คือไม่ถูกทั้งสองอย่างนั่นแหละพี่น้องก็ต้องทำให้ถูกใหม่
ครับ
พี่น้องไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่บนแผ่นดินของอัลลอฮ์นะครับที่ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะพี่น้องสามารถละหมาดได้ทั้งหมดนั่นแหละ
อ่าอันนี้ข้อ
นะครับอยู่ตรงไหนก็ละหมาดได้ไม่ต้องต่อเออ
ข้อสรุปอันที่หนึ่งละหมาดที่ไหนก็ได้
นะ ละหมาดที่ไหนก็ได้
ครับ
แต่งเนื้อแต่งตัวให้มิดชิดตามศาสนบัญญัติ
ครับ
อนุญาตให้เปิดได้เฉพาะใบหน้าแล้วก็ฝ่ามือถ้าพี่น้องปิดมิดชิดทั้งหมดแล้วจะได้ชุดอะไรที่ไม่ใช่ตะละกงก็สามารถที่จะละหมาดได้
อืม
นะพี่น้องอย่างอย่างที่คนเขาใส่ชุดดำใช่ไหม
ครับ
ชุดดำเป็นอบายะยาวดำใส่ถุงเท้าแล้วคลุมฮิญาบเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม อืม
มันก็ทดแทนตะละกงได้
อืมเพราะมันปิดแล้วเนี่ย
ใช่นะครับหรือพี่น้องเนี่ยป่วย
ครับ
นะครับอะไรล่ะนอนอยู่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมีอะไรเลยพี่น้องก็เอาผ้าห่มคลุมให้มิดชิดทั้งหมดเลยข้างในอาจจะเป็นแขนสั้นก็ได้
อืม ครับ
นะครับก็สามารถละหมาดได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ที่ว่าปกปิดเพราะเงื่อนไขของการซ้อนละหมาดข้อหนึ่งก็คือซัตตุลเอาเราะห์
ปกปิดอืมปกปิด
ปกปิดร่างกายที่เป็นวาญิบทั้งหมดเนี่ยให้มิดชิด
ร่างกาย ครับ
นะครับมิดชิดที่สุด ฉะนั้นก็แค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้วไม่ได้อยู่ว่าต้องเป็นตะละกงหรือไม่ใช่ตะละกง
อืม สำคัญคือปกปิดถ้าหากว่าก็ปกติแล้วเราออกจากบ้านเนี่ยมันก็ต้องปกปิดให้ยังอยู่แล้วซัตรเอาเราะห์อยู่แล้ว
นะครับ อ่าพี่น้องก็อ่าใช่พี่น้องสวมถุงเท้าให้เรียบร้อย
เออ
ทำอย่างนั้นมีมีปลอกแขนสักนิดนึง
อืม
แต่สมมติบางคนเขาเป็นอะไรคอเสื้อไอ้แขนเสื้อแบบแบบอะไรแบบที่มันสามารถที่ถลกขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ
ก็เอาปลอกแขนปลอกปลอกแขนไปนะครับที่ปัจจุบันนี้เขามีขาย นะครับหรือไม่งั้นก็ยาวๆแบบที่อะไรพวกนักกีฬาพวกที่เขาขับวินทำงานอะไรเขาใช้กันแบบนั้นก็ได้ม้วนๆไปเล็กๆนิดเดียวนะครับแล้วพอนั้นก็ไปสวมทับ
อืม ครับครับ อืม อืม
พี่น้องก็ยกแขนได้อะไรได้แล้วนะครับเอาฮิญาบพี่น้องก็เอาฮิญาบที่มันยาวสักนิดหนึ่งปิดคอปิดหน้าอกอะไรให้เรียบร้อย
ครับ
แค่นี้ก็ละหมาดได้แล้วนะครับไม่ต้องใช้ตะละกง
อืม ปัญหาคือเราออกแล้วแต่งตัวไม่เรียบร้อยไปนะ อืม ออกไปก็ไปหาตะละกงอีก นะครับ